สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง m ออสซี่ด้วยนะครับเนาะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ก็จะเดินทางนะครับ ไปที่ อัลเบอรีนะครับเนาะอัลเบอรีก็ห่างจากเมืองเมลเบิร์นนะครับหรือว่าที่เราอยู่ประมาณสัก 3 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับแวะมาเติมน้ำมันที่ Euroa Services นะครับก็เป็นสถานีเติมน้ำมันนั่นเองนะก็ซื้อพวกกาแฟแล้วก็พวก gummy bear นะครับผมก็คนขับรถนั่นเองนะครับเดวิดก็นั่งข้างๆนั่นแหละ เป็นทริปนะครับขับรถ เที่ยวจากเมลเบิร์นไปที่รัฐควีนสแลนด์นะครับก็ถึงแล้วนะครับที่อัลเบอรีนะอัลเบอรีวาดังกานั่นเองนะครับก็เป็น เมืองสองเมืองนะครับที่อยู่ระหว่าง รัฐวิกตอเรีย และก็รัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับผู้คนนะครับที่เมืองอัลเบอรีเนี่ยมีทั้งหมดประมาณจากที่เขาสำรวจมานะครับก็มีทั้งหมดประมาณ 53,000 คนนะครับเนาะ ก็เมืองค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะ พอเช็คอินเสร็จนะครับก็คือเดวิดก็คือพามาทัวร์ข้างในเนาะนี่เป็นโรงแรมแมนทรานั่นเองนะครับเป็นสไตล์แบบเป็นหนึ่งห้องนอนนะครับเป็นหนึ่งห้องนอนใหญ่เนาะนะครับแล้วก็เดวิดเป็นในเครือของ Accor นะ เครื่องดื่มฟรีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะเป็นขนมอันนี้ก็เป็นขนมนะครับอาหารว่างนั่นเองชากาแฟเนาะเนี่ยครับ ข้างในก็มีอยู่ 3-4 อย่างนะครับ ก็พาทัวร์ห้องเสร็จแล้วนะครับเนาะก็คือพักที่นี่ 1 คืนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Target เนาะเป็นก็คืออยู่ใกล้ห้างอยู่ใกล้ shopping mall นะครับนั่นแหละตอนค่ำนะครับก็คือแต่งตัวอากาศค่อนข้างหนาวนะก็เลยแบบใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะครับใส่ผ้าพันคอด้วย จะไปหาอะไรกินนะครับแต่ วันนี้ครับมันเป็นแบบเชิงจะเป็นวันหยุดด้วยครับก็คือเรา search มาดูแล้วครับว่าร้านอาหารไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ ที่อัลเบอรีนะครับก็มีร้านอาหารไทยอยู่หลายร้านเหมือนกันนะครับ บรรยากาศตอนช่วงค่ำๆตอนประมาณสัก6โมงนะครับที่อัลเบอรีเงียบมากๆเลยครับแล้วก็ นั่นแหละเดวิดบอกว่าตรงเนี้ยเดวิดก็คือเราจะไปนั่งตรงล็อบบี้ของโรงแรมอ่ะ แต่พนักงานก็คือเขาบอกว่าบริเวณของล็อบบี้ไม่มีใครอยู่เลยไม่มีเครื่องดื่มเสิร์ฟครับก็เลยไม่ได้ใช้บัตรนั้นเนาะ นี่ครับเราก็เลยเดินมาหาอะไรกินนะครับ ก็ไปเจอร้านอินเดียนั่นแหละ ถ้าใครดูคลิปของเราบ่อยๆครับคิดว่าทำไมเราถึงกินอาหารอินเดียเหรอ ไม่รู้อ่ะก็คือแบบ มันเป็นแกงสไตล์แกงแบบอร่อยอะครับก็เป็นสไตล์แบบภาคใต้อะถ้าใครกินอาหารภาคใต้ก็จะรู้นะว่าแบบเครื่องเทศเยอะๆนะครับ <laughs> Yes
Very nice lady.
ใช่ไหมก็คือที่จริงจะเป็นแบบอาหารแบบจานเดียวสั่งมาเป็นจานๆนะแต่ที่ร้านเนี่ยก็จะมีแบบบุฟเฟ่ต์นะครับก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับของเราทั้งสองคนได้กินบุฟเฟ่อาหารอินเดียนะ นี่ก็ให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะก็มี เยอะนะครับมีไก่มี เนื้อแกะนะครับแกงแกะแกงไก่มีโรตีมีนานมีข้าวเนาะนี่ครับข้างหลังก็เห็น คนอินเดียนั่นแหละอินเดียออสเตรเลียนนะครับเขาก็มากินกันเนาะเนี่ยเดวิดก็ตักมาเป็นจานๆเนาะก็คือตักมาเป็นจานนะครับแล้วก็ถ้ากินหมดแล้วก็ค่อยไปตักเพิ่มนะครับ คืออาหารอร่อยทุกอย่างเลยครับทุกคนเนี่ยก็จะเป็น naan bread เนาะเป็นขนมปังนานนะ
Fresh naan bread, and we've got some poppadoms. The only other place I've had an Indian buffet.
พอกินเสร็จแล้วก็กลับมาที่ห้องนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเราขับรถทั้งวันเนาะพรุ่งนี้ก็เดินทางต่อนะครับก็หวังว่าเพื่อนทุกคนนะครับจะชอบคลิปนี้ของเรานะครับอัปเดตชีวิตแล้วก็ พักผ่อนพาเที่ยวในออสเตรเลีย road trip ประมาณ 21 วันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปต่อไปแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ Good night.